สวัสดีค่ะ ข้อความจากไพ่ถึงคุณช่วงนี้นะคะใบแรกได้ The Wheel of Fortune ใบที่ 2 Ace of Wands ใบที่ 3 The Magician นะคะคุณมีโชคลาภทรัพย์สมบัติ ที่เกิดจากความสามารถของคุณเองอยู่แล้ว เกิดจากพรสวรรค์ และพรแสวงที่หลอมรวมเป็นหนึ่งเข้าด้วยกันทำให้เกิดทั้งโภคทรัพย์ขึ้นมา โดยที่คุณไม่คาดคิด โชคชะตาของคุณ ชักนำไปสู่เส้นทางที่ตัวตนที่แท้จริงของคุณหลบซ่อนอยู่ภายใน โชคชะตาของคุณได้ผลักดันคุณและนำทางคุณไปสู่เส้นทางที่ตัวตนและศักยภาพภายในของคุณ จะได้เปิดเผยออกมาในโลกแห่งความเป็นจริง ให้ประจักษ์แก่ตัวของคุณเอง ขอบคุณค่ะ